ตูบานใหญ่มาก ห้า เมตรกว่านะคะ แล้วก็ใช้เป็นงานแผ่นเหล็กจริงๆเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเป็นงานแผ่นเหล็กสลับกับงานเหล็กเส้นนะคะ มือจับนี่คือใหญ่มากนะ ประมาณสักเกือบเมตรหนึ่งได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะให้ดูว่าประตูบานใหญ่แล้วก็หนักขนาดนี้เนี่ย การเลื่อนการใช้งานเปิดปิดจะเป็นยังไงนะคะ มาดูได้เลย ก็ต้องออกแรงนิดนึงนะ ประตูหนักอยู่นะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันมีพิเศษอีกอันหนึ่งที่หญิงอยากให้ดู ดีมาก ตรงนี้ก็คือคิดเผื่อลูกค้าไว้แล้ว ขอปิดก่อน อยากจะให้ดูหางเสือตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากที่จะติดตั้งประตูรีโมทอัตโนมัติเพิ่มเติมนะคะหญิงทำหางเสือเผื่อไว้แล้วนะคะ เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เผื่ออยากจะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ตัวนี้ไปตรงนี้เป็นงานรั้วค่ะ อันนี้ก็น่ารักสวยมากเลยนะ งานรั้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ งานเหล็กดัดประตูหน้าต่างแล้วก็ประตูรั้วนะคะ สุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เตือนใจการช่างค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย